สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพามาข้ามแดนนะครับผม แดนช่องตาอูประเทศลาวนะครับผม มาครับมาหาซื้อเบิ่งของป่านะครับผม
ไกลเหรอ ป้าแม่เปียงมองหัน
นี่ครับหมวกครับหมวกกระเป๋านะครับผม นี่ฟังตลาดนะครับผม นี่เป็นตลาดขายสินค้านะครับพวกหมวกเสื้อผ้ากระเป๋านะครับผม แล้วก็
โอ้ยตามคือกันอยู่
<laughs> อันนี้ร้านเพิ่นนะครับเป็นร้านเฮานะครับผม
อึ้งไข่200เฝ้าไปบ่ได้ยินเสียงเพิ่นเว้าติอึ้งไข่200เฝ้าโลด
อ๊าด หมอบอกเงาะมา
แม่
<laughs>
เดียวจะฝากเงินมานะ 5 บาทบ่ 4 มา50มาละ10
ดอกกระเจียว ดู มีฮอด ด่างตะไคร้ม่วง
ถ้าได้ของว่าแม่นมื้อนี้เฮาสิได้แพ็คของ
อ๊าดอึ่ง ดูนะอึ่งอึ่งอึ่ง
เพียอึ่งแม่ขายยังไง
ถุงละ100จ้า80ก็เอา
80ก็เอา
หืม
คือบ่ว่า20 บาทก็เอา
ขอเบิ่งได้บ่ ได้
มาสบายจัก60 บาทนะ
วิ
โอ้ยบ่ได้
เฮาก็ต่อคนละราคา
เฮาให้หลายอยู่แต่ว่าเช้าเนาะ ไข่อยู่
ตกว่ะค่ะ โอ้ยตกบ่แน่
นั่นน่ะอึ่ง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 
เรียกว่าหน่อย
มาไปเบิ่ง
ได้เท่านี้
อ่า
เลือก200
เออ
เออรวมเท่าไหร่น่ะ
เลือก200เอออันนี้พอฟังอยู่เลือก200เลือกเอา อันนี้เลือกเอานะครับเนาะบ้านเพิ่นนะครับผม อึ่งยางโอ้อึ่งเผาไข่เลือก200นะครับ
หน้ากัน180 200คือกัน
อืม
ทุกเจ้าอ่ะ
นะ
200เลือกได้
สมองมันลบเลยนี่มันถามหลาย
ข้างหน้าน่ะ180 200เพิ่นก็บ่เกินนี้เพิ่นก็ให้เฮาบ่เกินนี้แต่ว่าเฮายางเบิ่งก่อนเนาะเฮาจังเลือก
เออพยางอยู่นี่มองอยู่หันมอง
ถ้านี่มื้อนี้เฮาก็แพ็คอึ่ง
เออ
แพ็คอึ่งแพ็คกระเจียว
อัน แม่ หุบบ่ได้ลูกมีเถิกหลาย ลูกอีกได้แม่
เถิกไว้หลาย
หนูมีเถิกหลาย ลูกขาเมียมัน
นะดอกกระเจียว ดอกกระเจียวมีดอกงาม มีดอกงามเลยไหนนี่ครับอึ่ง
300เบิดนี่เครื่อง
โอ้โหนะครับ100เดียวอันนี้ยังร่วมบ่ ไข่
มีแต่อึ่งไข่นี่มีแต่อึ่ง
100เดียว เดีย เดีย
นี่นี่เอื้องนี่นี่นี่ มีแต่เอื้องไข่นี่ย่างกระตั้งเลย
โอ้ 100 อันนะไข่เท่านั้น
อันเบิ่งบ่เป็นแหม โอ้ยหมอมันกระสอบใหญ่
100 ไข่เท่านั้น
100ไข่อันนี้น้อยนี่ก็บ่อยาก
100ไข่เท่านั้นนี่ 100ไข่เท่านั้น
แม่น
เดี๋ยว
ตัวเถิกนี่
จะไปหาตัวคนนั้น บอกกันคนเดียวกับตัวกันแล้ว
อึงลืงยังหาอึง เขียนว่าไหนเต้นออกแล้ว ฮะ 160
160 ก่อนพี่นั่งมาเรียกครูเขาเบิ่งเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งเป็นเขาจับจังที่
เหลือก็ 160 บาท
160
เออ นี่นี่เขาจับที่กระหูนี่
เรียกแม่ไข่แม่เราให้เรียก
เพราะมันเหลืองๆ หันมันบ่แม่น
เหลือ 160 บาท
เราสิให้เลือกเอาเลยเหรอ
กะละมัง
บ่ แม่บ่มีกะละมัง